ซื้อรถห้าแสนกว่าบาท
ครับ
ไม่เคยเห็นรถมาก่อน
ก็ไว้ใจครับ
ถ้าอยากขี่ในสนาม ผมแถมสอนให้ฟรีในสนามนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับ วันนี้มีไปส่งรถเอ่อจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็เราจะสามมาปล่อยที่จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าซื้อรถ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จบเงินสดเลยนะครับ นี่ เราจัดส่งให้ถึงที่เลยนะ มาแล้วมาแล้ว โอ้บ้านสวยเลย นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว ครับ เป็นไงครับพี่
ไม่กริป กริปจริง
กิฟเลยนะครับ รถไม่มีตำหนิเลย
ครับ
ใช้คำว่าไม่มีตำหนิเลย
ครับผม
พี่วิวทักมาในเพจ
ครับผม
ซื้อง่ายเลยนะ
ครับผม
ซื้อง่ายหนึ่งแค่ขอเบอร์โทร
ครับผม
เสร็จปุ๊บผมบอกเอ้ยพี่มีรถตัวนี้นะ
ครับ
คือถูกใจ
ใช่
เราเราเราแจ้งรายละเอียดว่าโอเคมีตำหนิตรงไหน ไม่มีตำหนิตรงไหน เราก็บอกบอกกับลูกค้าตรงนะครับ แล้วก็ ลูกค้าซื้อรถไม่เคยเห็นรถมาก่อน
ใช่
ไม่เคยเห็นรถมาก่อน
ก็ไว้ใจครับ <laughs> ใช่ครับ
ไว้ใจอ่า ซื้อรถห้าแสนกว่าบาท ไม่เคยเห็นรถมาก่อนนะครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไว้ใจก็คงไม่โอนตังค์ <laughs> มัดจำหรอก <laughs> สอนวิธีในการควบคุมรถนะครับ
ได้ครับ
อ่ะ พี่ขึ้นรถเลยครับ
อ๋อ
คอมรถคอมรถเลย
คอมได้เลยใช่ไหม
ก็คือเบื้องต้น ปกติเคยขี่รุ่นไหนไหมครับ
อืมเอาตรงเลยครับไม่เคยเลยครับนี่คันแรก
คันแรกไม่เคยขี่เลย
ครับ
หนึ่งพี่มีรถได้สองพี่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าทักษะในการควบคุมรถพวกนี้มันเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่ามุมเลี้ยวต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรถ เวฟที่เราขี่ทั่วไปหรือฟีโน่ทั่วไปอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผม
อ่าเบื้องต้นเวลาขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถปุ๊บ เวลาขาเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเต็มเท้าใช่ไหมครับเต็มเท้าปุ๊บเนี่ยพอขึ้นปุ๊บเรายันขาข้างขวาไว้ดีก่อนนะครับ
ครับ อืม
จับอย่างเงี้ยแล้วขาข้างเนี้ยเราพยายามที่จะที่พร้อมที่จะรับน้ำหนัก
อืม
ที่เราดันรถเข้าไปปุ๊บแล้วใช้ใช้แขนดันขึ้นมา
อืม
จังหวะกดเท้าปุ๊บแล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นมา
อืม
อ่าแล้วก็ เวลาเราจอดรถเนี่ย พยายามแตะขาตั้งนิดนึง เตะให้มันสุด
อืม
เพราะบางทีเนี่ยไอ้รถที่ล้มล้มล้มแปะเนี่ยเพราะว่าขาตั้งก็เตะไม่สุด พอเตะไม่สุดปุ๊บเนี่ย แปะลงเลยครับ แล้วมันจะเสียหายเยอะ
ครับผม
นะฮะพอถ้าเกิดเราขึ้นปุ๊บเนี่ยขาข้างนู้นแล้วเราเขย่งขาข้างนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันพร้อมที่จะประคอง
อือฮึ
ด้านนู้นละ
ครับ
ครับแล้วก็ <coughs> เวลาเราเลี้ยว สมมุติว่าเราขี่ทางตรงมาเนี่ยเราเลี้ยวมา
ครับผม
จะเลี้ยวโค้งซ้าย ถ้าแตะเบรกหน้า หน้ามันจะฝืน
อืม
เบรกหน้าใช้เพื่อการหยุดรถ มาตรงๆปุ๊บเราแตะเบรกหน้าปุ๊บเนี่ยรถมันจะหยุด แต่ถ้าอยู่ในโค้งปุ๊บเราแตะเบรกหน้าปุ๊บรถตั้งเลย
อือฮึ
อ่ารถจะตั้งเลยฉะนั้น ควรมาแตะเป็นเบรกหลังแทน
อือฮึครับ
คือใช้แค่ประคองอ่ะพี่เอาขาตั้งอ่ะโอเคเอาขาขึ้นประเท้าเลยครับ
ครับ
ขาขึ้นประเท้าวางกลางเท้าครับอ่า
อ๋อ
วางกลางเท้ามือจับแฮนด์ครับ มือจับแฮนด์ ปุ๊บเนี่ยแขนอันนี้พี่ว่า พี่นี่คือครั้งแรกไม่ได้ไม่ได้บอกพี่เลยนะอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย คือแขนเราตึงไปนิดนึง
อือฮึต้องแบบว่า
พอแขนเราตึงเราจะอยู่ประมาณนี้ใช่
อ๋อ
เหมือนเหมือนแขนตึงเมื่อกี้แขนแขนแบบเมื่อกี้พี่ลองเอาแขนแบบเมื่อกี้แล้วพี่ลอง
หักมันก็จะฝืนๆหน่อย จะยากหน่อย
มันจะไม่มีแรงคุม
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเรานิดหนึ่ง
อ่าไม่มีแรงคุม นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวแค่ปรับปรับแบบแขนลงไปนิดเดียวปุ๊บเนี่ยมันก็จะประคองได้เลย
อ่า ครับอืม
อ่ามันจะประคองได้เลยปุ๊บเนี่ยสมมุติ เราจะเลี้ยวซ้าย
อือฮึ
เราเลี้ยวซ้ายมือเราจะอยู่อย่างนี้ รถตัวนี้มันมี shifter
อือฮึ
เกียร์หนึ่งเข้าใช้คลัตช์ เกียร์สองไม่ต้องละ ตื้อตื้อตื้อเตะได้เลยเตะได้เลยแล้วเวลา
งัดได้เลย
change เกียร์ เราอยู่เกียร์สี่เกียร์ห้าเราสามารถ change ลงได้เลยน้ำหนักอยู่ตรงกลาง แต่เนี้ยพอเราเบรกปุ๊บน้ำหนักไปลงข้างหน้า
อือฮึ
พอลงหน้าปุ๊บข้างหลังมันก็เบา
อืม
อ่าประมาณนั้นครับแต่ว่ามันก็ดีข้อดีของมันคือมันมีตัว traction control ที่เข้ามาช่วยเราอยู่
อือฮึ
อ่าประมาณนี้ครับ ถ้าอยากขี่ในสนามนะครับ ผมแถมก็คือสอนให้ฟรีในสนามนะครับลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับ
ครับ
เพียงง่ายๆนะไม่ยากเลยครับออกรถร้านผมนะครับยกหูโทรมาเลยครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า สอง สองนะครับง่ายๆโอนมัดจำปุ๊บส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทันทีนะครับอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนี้ เจอกันได้ครับผม